สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหรือแนะนำสินค้าเป็นแฟลช MK320 ของยี่ห้อ Meike นะคะ แฟลชตัวนี้จะสำหรับกล้อง mirrorless นะคะมีทุกเมาส์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้างในอันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้คือจะเป็นตัวยึดแฟลชค่ะ หรือว่าตีนเป็ดก็คือยึดกับขาตั้งกล้องได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็น softbox ค่ะ ก็คือจะเป็นให้ทำให้แสงแฟลชมันนุ่มขึ้น มันนวลขึ้น แล้วก็จะมีแฟลชค่ะ จะเป็นแฟลชก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวเล็กกระทัดรัด แล้วก็ใช้ถ่านตัวนี้ใช้ถ่านเป็นถ่าน 2A นะคะ 2 ก้อน เดี๋ยวเราจะมาลองดูค่ะว่ามีโหมดอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดนะคะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโหมด manual นะคะ แล้วก็จะเป็น M แล้วก็จะเป็น multi ค่ะ ส่วนโหมด auto ตัวนี้นะคะ ทุกอย่างเซตค่าจากแฟลชค่ะ จากกล้องค่ะ เซตค่าแฟลชทุกอย่างจากกล้องเลย ส่วนถ้าเป็นโหมด manual ต้องเซตค่าแฟลชทุกอย่างที่แฟลชค่ะ เพราะว่ามันเป็นโหมด M ค่ะ1ต่อ1แสงมันจะเยอะสุด1ต่อ128แสงจะน้อยสุดค่ะ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำ slave ได้นะคะ ใช้แฟลชหัวกล้องมายิงใส่แฟลชตัวนี้ได้ค่ะ แฟลชก็จะออก ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟ LED นะคะ เพราะว่าแฟลชตัวนี้มี LED ด้วยค่ะ ก็จะเป็นกดค้างครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีแสงแบบนี้ค่ะ แล้วก็แสงจะออกมาแบบนี้ สามารถใช้ถ่ายวิดีโอได้ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ inbox ได้นะคะ สวัสดีค่ะ